ของสันหลังมังกรนะครับ จริงๆหัวมันเนี่ยนะครับพอฟังแล้วมันเหมือนกับหัวมังกร ชาวบ้านในสมัยก่อนนะครับอาศัยอยู่กับธรรมชาติครับนั่นก็คือวิถีชาวประมงหรือที่นี่เรียกว่าคนเล่ เนาะในภาษาทางใต้ไม่ใช่ชาวเลนะคนเล่คนเล่คนเลก็คือคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับชาวประมงเป็นภาษาทางใต้นะครับเวลามันแหวกเนี่ยมันจะเริ่มแหวกจากตรงนี้ไปนะครับแต่ตอนนี้คือจังหวะน้ำขาขึ้นนะครับเราจะเห็นแนวมันจะแหวกและพาด กลับไปด้านหลังนะครับและเวลาชาวบ้านเขาหาปูหาปลาหลบลมหลบมรสุมครับเขาก็จะใช้ตรงนี้ เป็นกระท่อมครับ ก็คือใช้วิถีที่มีอยู่หลังคาจากฟากไม้ไผ่บันไดสามขั้นซึ่งณปัจจุบันหาดูไม่ได้แล้วพอเจริญมันก็จะเป็นปูนเป็นอะไรไปหมดแต่ตรงเนี้ย ไม่มีทีวีไม่มีตู้เย็นเป็นหลังคาจากฟากไม้ไผ่บันไดสามขั้นที่เราเห็นนะครับ